ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ วัตถุมงคลซึ่งผ่านการอธิษฐานจิตปลุกปลุกเสก จากหลวงปู่หลวงพ่อท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคมขลัง ปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก่อกำเนิดเกิดอิทธิคุณสูงส่งมากมาย คุณผ่านมาพบ คุณมาเจอมาเห็นมาฟังคลิปนี้ หรือแม้แต่เป็นคลิปอื่นใดที่ผมได้จัดทำขึ้นมา คุณเกิดความเลื่อมใสย่อมแสดงว่า คุณนั้นมีบุญสัมพันธ์ต้องกัน มีบารมีถูกกันกับหลวงปู่หลวงพ่อท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคม คุณนำวัตถุมงคลไปใช้ไปบูชา ด้วยความเคารพเลื่อมใสสักการะ ย่อมจะนำพาชีวิต ครอบครัวตลอดจนหน้าที่การงานของคุณ ไปสู่ความสุขความก้าวหน้าวัฒนาสถาวรได้อย่างแน่นอนที่สุดครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอยอดวัตถุมงคล ที่เข้มขลังสำเร็จด้วยคุณของพระพุทธเจ้า สำเร็จได้ด้วยคุณของพระอรหันต์ขีณาสพ สำเร็จได้ด้วยคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้า สำเร็จได้ด้วยคุณของเทพพรหมยมยักษ์ ซึ่งเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคลที่ว่านี่ก็คือพระสมเด็จองค์ปฐมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดอภินันโท แห่งวัดไร่ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่ผาดอภินันโท แห่งวัดไร่จังหวัดอ่างทอง ท่านสำเร็จกรรมฐานและวิปัสสนามาจากท่านเจ้าคุณรัตนมุนีวัดชีโพน ท่านเรียนพรหมศาสตร์แบบปลายน้ำจากสำนักนี้ ซึ่งเรียนสืบกันมาจากหลวงปู่กลั่นวัดพระญาติ จากนั้นท่านก็มุ่งสู่เมืองกรุง เรียนปฏิยัติเรียนที่วัดโพธาเตียน จนได้ฝึกวิชาธรรมกายจากหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ เมื่อหลวงปู่ผาดท่านกลับมาที่จังหวัดอ่างทอง มาที่วัดไร่ ท่านก็ได้เรียนวิชาเพิ่มเติมจากพระเกจิอาจารย์ ที่เป็นยอดครูบาอาจารย์ในจังหวัดอ่างทองสมัยนั้นอีกมาก แต่ท่านเห็นว่าวิปัสสนาและกรรมฐานนั้นช่วยคนได้มากที่สุด ท่านจึงเปิดสำนักเรียนวิปัสสนาขึ้นที่วัดไร่ เพราะความศรัทธาและประทับใจที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำ สามารถชักนำคนให้มาฝึกวิชาธรรมกายจนแน่นล้นวัดไปหมด ในช่วงแรก หลวงปู่ผาดท่านลงแรงฝึกวิปัสสนาและกรรมฐานให้กับญาติโยมที่สนใจด้วย องค์ท่านเอง จนท่านเจ้าคุณวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ยกย่องให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาแห่งภาคกลาง การสอนของท่านก็เคร่งครัดเป็นระเบียบด้วยท่านถือว่าวิปัสสนานั้นเป็นวิชาเอกโดยตรงจากพระพุทธเจ้าจะต้องสอนต้องทำต้องฝึกกันอย่างเข้มงวดจริงจัง ปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่ผาดได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็นักสะสมอย่างมากมาย ท่านได้สร้างพระสมเด็จองค์ปฐมเอาไว้ที่วัดได้ โดยมีที่มาที่ไปอยู่ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานมหาเถระ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนั้น ท่านเคยกล่าวถึงพระสมเด็จองค์ปฐมเอาไว้สรุปความว่าครั้งหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเข้ามโนยิทธิเต็มกำลัง ตั้งใจไปเฝ้าพระคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ท่านก็ได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งหมดในภัทรกัป แวดล้อมด้วยพระอัครสาวกและพระอรหันต์ขีณาสพ ประจำพุทธกาลของแต่ละพระองค์ แลไปจนสุดลูกหูลูกตาเกินญาณอย่างรู้ของหลวงพ่อท่านพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และพระทั้งหมด ทรงกระทำพุทธลีลาประทับยืนเป็นแถว สองข้างทางแต่ละพระองค์ยกพระหัตถ์ประนมไหว้ประดุจว่าจะต้อนรับท่านผู้มีบุญท่านผู้ใดสักท่านหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงคิดว่าน่ากลัวว่ามารจะเข้าแทรกเสียแล้วเพราะท่านคงจะป่วยหนักแน่เพราะตามธรรมดานั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านจะไม่ยกมือไหว้ใคร ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมนุษย์เทพพรหมยมมารหรือแม้แต่พระพุทธเจ้าด้วยกันเอง ในขณะที่จิตท่านคิดอยู่นั้น ท่านก็แลไปเห็นอ้าวแลไปเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มีพระรัศมีสว่างสุขใสสุดประมาณ เสด็จพุทธลีลามามาท่ามกลางพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ประทับยืนอยู่ทั้งสองข้าง เมื่อเสด็จมาตรงหน้าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ก็เห็นพระพุทธเจ้าองค์นั้นๆประนมพระหัตถ์ไหว้ด้วยกันทุกพระองค์ เป็นเช่นนี้มาจนถึงหน้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่าน พระพุทธเจ้าพระองค์ที่เป็นประธานตรัสกับหลวงพ่อเป็นใจความว่า ท่านคือพระพุทธเจ้าพระองค์ปฐม คือองค์ต้นธาตุต้นธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้ภายหลังท่านทั้งหมด แต่ละพระองค์ก็ล้วนได้พบได้เห็นท่านเป็นแบบอย่างสืบทอดกันมา จึงกระทำอธิษฐานเพื่อขอเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้า และบำเพ็ญบารมีจนเข้าสู่เกณฑ์พระญาณที่จะตรัสรู้ทั้งสิ้น ส่วนตัวท่านเองนั้นไม่มีผู้สอน ท่านจึงเพียรพยายามหาวิถีทางในการหลุดพ้นอาสวะกิเลสด้วยตัวของท่านเอง ท่านจึงได้ใช้เวลาบำเพ็ญบารมีมานานนับอสงไขย คือนานกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นทั้งหมด พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นจึงสรรเสริญท่านว่าเป็นสมเด็จองค์ปฐม เป็นองค์ครูแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงพากันมาทำสักการะบูชาท่าน พระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยท่านก็ตรัสว่าอ้าวข้าไม่มีที่จะนั่ง งั้นข้าก็นั่งบนหัวเองก็แล้วกัน หมายความว่าท่านกระทำพุทธกริยาประทับนั่งนะบนศีรษะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับ พระพุทธเจ้าที่เป็นองค์ประธาน เป็นสมเด็จองค์ประถมเนี่ยนะครับ ท่านมีโหพุทธบารมีมาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้ขอพุทธานุญาตสร้างเป็นพระพุทธรูปของท่านนะ เพื่อให้สานุศิษย์มีไว้สักการะบูชา ท่านก็ทรงพุทธานุญาตโดยให้สร้างเป็นรูปพระพุทธชินราชนะอานิสงส์ของการ สร้างการบูชาพระสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยโหกล่าวกันว่ามีมากมายพ้นประมาณ สามารถล้างบัญชีทำชั่วทำเลวมาเท่าไหร่ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติเป็นต้องล้างบัญชี เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ เพราะเป็นมหากุศลเป็นบุญใหญ่ ที่แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรยังต้องงดเว้น เมื่อ สามสิบ ปีย้อนกลับไป หลวงปู่ผาดได้สร้างพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ ศิลปะคล้ายพระพุทธคันธนราช คือปางตรัสรู้ไว้ณศาลากลางแจ้งวัด วัดไร่นี่เอง เคียงคู่กับพระนอนองค์ใหญ่และพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่นั้น ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน จนต่อมามีลูกศิษย์ในสายวัดท่าสุงและสายกรรมฐานอื่นหลายคณะทั้งเก่าและใหม่ พากันมาถวายพระธาตุมากราบหลวงปู่ผาด มากราบพระพุทธคันธรราชองค์นี้มากขึ้น ท่านจึงให้สร้างเป็นพระสมเด็จองค์ปฐม สร้างแบบชนิดที่เรียกได้ว่า เป็นพระเครื่องชั้นสูงซึ่งสำเร็จได้ด้วย ญาณบารมีของพระ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ เทพพรหมยมยักษ์ทั้งหลายทั้งปวง อ้าวปิดตำราพระสมเด็จองค์ปฐมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านสร้างเป็นรูปลักษณะพุทธปฏิมาคล้ายหลวงพ่อพระพุทธชินราช กล่าวคือมีซุ้มเรือนแก้วกะไหล่ทองสวยงาม แต่สมเด็จองค์ปฐมของวัดไร่หลวงปู่ผาดท่านให้สร้าง คล้ายๆกับพระพุทธคันธาราชอ่ะ มีลักษณะละไม้คล้ายกับมนุษย์ห่มจีวรริ้วสวยงามมากนะครับ สร้างจำนวน ห้าพัน กว่าองค์ แล้วก็มีอุดของวิเศษนะครับที่ก้นมีอุดของวิเศษคือมีตะกรุดพระธาตุผงวิเศษ แล้วก็แร่มหามงคล ดังนั้นพระสมเด็จองค์ปฐมของหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยเป็นของดีเป็นของวิเศษซึ่งผมใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดเปลืองมากนะผมใช้คำนี้ได้เลยนะสวยงามอานุภาพของพระสมเด็จองค์ปฐมหลวงปู่ผาดวัดไร่ถ้าจะไล่เรียงกันนะ ก็จะต้องบอกว่ามีอานุภาพล้างบัญชีเหมือนกันคือบัญชีที่ทำผิดทำพลาดทำชั่วทำเลวทำบาปทำกรรมมาทั้งหมด นายนิรยบาลนายบัญชีล้างเจ้ากรรมนายเวรมิอาจที่จะตามมาตัดทอนลิดรอนได้ มีอานิสงส์สูงอานิสงส์สูงนี่ถึงขนาดที่ พรรณนาไว้ ว่าท่านผู้มีไว้บูชาจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นขั้นต่ำเพื่อรอพระโพธิสัตว์เสด็จลงมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะได้สำเร็จกิจในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า องค์ต้นที่จะมาเป็นองค์แรกๆตามลำดับลำดับไป แม้จะต้องเกิดอีกไซก็ปิดอบายภูมิมีที่มาที่ไปอย่างต่ำก็คือมนุษย์ภูมิ เทวดาภูมิคือเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีศีลมีธรรมรูปร่างหน้าตาสวยงามมีทรัพย์สลิงคาร ถ้าจะเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์เป็นเทวดาผู้มีมเหสักใหญ่ ถ้าจะไปอยู่ในพรหมโลกก็เป็นพรหมที่วิสุทธิ์ใส เป็นพรหมที่ ใกล้กับพระนิพพานนี่อานุภาพของพระสมเด็จองค์ปฐมของหลวงปู่ผาดวัดไร่ ผมพรรณนาให้คุณฟังเนี่ยเพียงครึ่งเพียงกลางเท่านั้นมิอาจจะพูดแบบเต็มกำลังได้ คุณต้องนำพระสมเด็จองค์ปฐมหลวงปู่ผาดวัดไร่ไปให้ครูบาอาจารย์ท่านผู้ มีมโนยิทธิ ท่านผู้มีตา มีตาใน มีทางในใสสว่างพิจารณาดูของดีภายในที่หลวงปู่ผาดท่านซ่อนเอาไว้ โอ้โห นั่นแหละครับ ผมฟังมากับหู เห็นมากับตา เป็นของดีของวิเศษคู่โลก ผมถึงบอกว่าใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์สุดศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างเปลืองที่สุด แต่ ก็ไม่เกินเลยความจริงของดีของวิเศษแบบนี้แหละครับ ที่ นำมาให้คุณได้รับรู้รับทราบกันในคลิปนี้ สมเด็จองค์ปฐมของหลวงปู่ผาดวัดไร่นะ ท่านสร้างเอาไว้เรียกว่าเป็นของวิเศษนะมหาบารมีเลยทีเดียว ถ้าคุณอยากจะได้ไว้บูชาของดีแบบนี้ มีอานิสงส์เหมือนที่ผมบอกแล้วครับ คือปิดบัญชีล้างบัญชีชั่ว ล้างบัญชีบาป แล้วที่สำคัญก็คือ ถ้า สิ้นทุกขกิริยานะ ถ้าดับสิ้นไปในชาตินี้ อย่างน้อยๆก็ไปอยู่ชั้นดุสิต นี่รอพระโพธิสัตว์ หรือได้สมบัติวิเศษของมนุษย์ของเทพของพรหม ถ้าคุณอยากบูชาของดีแบบนี้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามได้โดยสะดวก คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา สตูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ